ฉันคือหมู ตามคำขอนะครับผม ไอ้เก็บ โอเคเราเป็นหมูที่เลือดเหลือน้อยที่สุดเลยเหลือเลือดน้อย คือผมไม่ได้ปรับอะไรมากครับผม คือมันจะบาดเจ็บ โอเคไม่บาดเออ ข้อดีของมอดคือถ้าเราตกเจ็บที่สุดจะไม่เจ็บนะครับไม่เป็นไร มันคือสิ่งที่ขี้โกงโอ้ my god เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะจะไปอยู่นั่น เอ๊ะเอ๊ะ อ้าวมันไปบ้านยังเหรอเอ๊ะเอ๊ะ อ้าวนั่นนั่น เอ๊ะเอ๊ะ ที่ปรุงยาของฟรีเอ๊ะเอ๊ะจับ เจ้า เป็น เราเป็นหมูมันไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เคยเป็นหมูที่เก็บผักหาอาหารกินแค่นี้อ่ะ อ่า อ่า เก็บให้หมดถ้าสดชื่นพุย พุยเก็บ อ้าว no เดี๋ยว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 ปุ่ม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  โอ้ดีเลย ใครเห็นบ้างเอ่ย คอมเมนต์บอกนะ ฉันก็แค่หมูอย่าทำร้ายฉันเลยนะ หมูชอบกินอะไรนะแครอทนะโอเคเออ เอ๊ะเป็นหมูไม่เห็นจะทำอะไรเลยความจริงเป็นตัวเตี้ยนะเว้ย เดี๋ยวช่างมันเถอะ เสียงมัน อะอะทำไมเนี่ยไปเอาของเงาอัดอัด อัดเจ้าเห่าสิอัดอัด เอ๊ะกัดลิ้นเจ้าของ เออทำแบบนี้ด้วย เลือดไม่น่าเป็นหมูเลย เขาเป็นอย่างอื่นที่เลือดไม่เดิน แม่บอกว่าของฟรีให้เอาให้หมดให้เบิดเลย โอ้โหเจ้า ดาบสำรอง เออไม่นะ เป็น monster เลือดเท่าไหร่ก็อันนั้น ทำอะไรนู่นนี่นั่น ตกลงมาตายแน่นอนเลยเน้นนวล ไม่อยากเป็นหมูอะไรคอมเมนต์อย่างอื่นแล้วกัน เออเออโอเค อ้อเยี่ยม แปลว่าเราก็สร้างบ้านเล็กๆได้ อืม จะไปฟื้นเลยนะ เพื่อนผมเคยบอกว่าถ้าจีบสาวไว้จิตก็จะเก็บคำนี้เอาไว้ก็คือ อย่าไปสนใจเลยนะ มันคืออดีตไปแล้วไม่เป็นไรหรอก แล้วจากนั้น เมื่อผ่านมาไม่นานเพื่อนผมก็เลยได้รับสิ่งนั้นคืน คือ เพื่อนผมอกหัก นั่นแหละผมก็เลยไปปลอบใจเพื่อน แม่งมันคือเดี๋ยวไม่พูดคำหยาบ คือ มาบอกว่า จำได้ไหมที่พูดว่าถ้าเขาไม่รักก็อย่าฝืนแต่ ไม่ฝืนไม่ได้ ไอ้จอย ไอ้ลิปปัง เออเออ เออ ลำบากเหลือเกิน Nice ป่ง ใครที่มองไม่เห็นก็คนดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันเอาละงานเอาคิดถึงละงาน เออ nice to be good เดี๋ยวนะ ยำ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 ไอ้หน้าโอเค กำลังฝันว่าคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุงอะไรสักอย่างใน TikTok ที่ชื่อว่าโฮอะไรนี่แหละ โฮอะอะไรนี่นี่นี่แหละ ที่ชอบพูดว่าไอ้หน้าอะไรสักอย่างนี่แหละไม่พูดดีกว่า โอ้ยฮะ นาย good job ว้าว creeper Creeper man Come on come on Come on Come on เออ เซฟได้ ระเบิดเลยดี เอ้ยอย่าฮะ ระเบิดป้อง เยี่ยมดี ง่ายๆ เออ เมื่อเป็นหนูแล้วลำบากขึ้นเยอะ ทีหลัง ผมอยากเป็น Enderman อะคอมเมนต์ให้กันหน่อย คอมเมนต์แบบพิมพ์ว่าอยากเป็น Enderman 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 คุย แม่บอกว่าของฟรีเอาให้หมด ให้หมดเลยบ่ให้เหลือ ไม่มีทาง เออ ยำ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 หิว โอ้โหมีขนมช็อกโกแลตด้วย เออวะถ้าไม่มีตรงนี้และ เราคาเพื่อ นี่เรามันโง่จริงๆจริงๆเลย แบะแบะ แบะแบะหาอะไร มันบึนบึนเร่ ก็โหเดโหเนียม โป้ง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 แตก แตก คือไงล่ะ สร้างบ้านละกันเราต้องขโมยของของชาวบ้านมา จะ ฮ่า อยู่นั่นแหละ นู่นนี่นะ ขอขนมช็อกโกแลตหน่อยครับ เออนี่ อ่านี่แหละ ของซับ Help me ไอ้เจ้าหนิง ด่างคง เออ ห้าขวดแดก เดี๋ยวนะ ยายแมงมุมแล้วก็เอาไปทำฮานู เอาไปทำเบ็ดตกปลาได้เนี่ย เงาจริงๆเลยเรา อาหารหิวบ่อยเกิน แกคือบ้านของฉัน ฉัน อืม หมูเตี้ย ไม่ใช่เหรอ เอาไปเอามาเหอะตี creeper creeper ระเบิดบ้าน ถ้าตายนี่ไม่เกี่ยวนะ ถ้าตายนี่จบ challenge เลยนะ อัดอัดเดี๋ยวเสียงอึดอึดไปหรือเปล่าเออลืมเลย อุดอุดมาฮักก่อนเลยอัด อัด อัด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 พูดภาษาอะไรอ่ะอุด พูดภาษาเพาะ อืม อืมเออเนี่ย โอ้ขนมปักกะลัดสวยได้ แล้ว แต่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  ขนมปักกะลัดมานี่ ปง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  ปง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  เจอ โอ้พระเจ้าคลิปนั้น อันนั้นเป็นอันจบเล็กๆ